สวัสดี เราจะมาเล่นซ่อนหากัน เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย <laughs> เอาหรือยัง เอาหรือยัง ฉันจะหาแล้วนะ ฮีเจอคนแรกแล้ว ปุ้งเจมเจอได้ยังไงเนี่ย เจอได้ยังไงเนี่ย ก็นายเล่นซ่อนตรงนี้ทุกทีหัดเปลี่ยน ที่บ้างสิ ก็มีที่เดียวนี่ แซมแกวกแกวก นายอยู่ที่ไหนน่ะ ฉันหาไม่เจอ ฉันจะยอมแพ้ แซมออกมาได้แล้ว แกวกแกวก ฉันหาจนทั่วแล้วนะ ไม่เห็นเจอเลย โอ้ยหิวข้าว แซมคง แซมคงกลับบ้านแล้วมั้ง ใช่เจ้านั่นขี้กลัวจะตาย พรุ่งนี้ไปโรงเรียนโดนแน่ งั้นเรากลับเถอะ เห็นด้วย แกวกแกวก สงสัยคงหาอยู่แน่เลย ไม่มีใครซ่อนเก่งเท่าฉันอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ นายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่นี่ เออ แกวกแกวก วอวอ ชาวบ้านแจ้งว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าจากป่า ตำรวจเข้าตรวจสอบพบศพเด็กชายชั้นป สาม ของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นนะ เห็นว่าพ่อแม่เป็นลมเลยนี่ เอาใหม่ๆนะ เกิดอะไรขึ้น เห็น เห็นว่าพ่อแม่ลมเลยนี่ ว่าแต่เขาไปทำอะไรคนเดียวในป่านั้นนะ ผมกับเจมส์ได้แต่เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เราสองคนจะสัญญาว่าจะไม่บอกใครเรื่องทิ้งแซมไว้ในป่า ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายคนนั้นเข้าไปในป่าตามลำพัง เพราะเหตุใดคดีนี้จึงยังเป็นคดีปริศนาต่อไป ยี่สิบปีต่อมา ฉันมาช้าไปหน่อยขอโทษนะเพื่อน พ่อพูดถึง พ่อพูดถึงลุงตลอด ลุงเข้าใจ ก่อนเสียพ่อป่วยหนักครับ ก่อนตายพ่อเอาแต่พูดว่า อย่าเข้าไปในป่านั้นเป็นอันขาด เฮ้อ ผมแต่เก็บความลับสงสัยไว้ในใจ ว้าวต้นไม้ใหญ่จังเลยครับ ตอนเด็กๆผมมาเล่นที่นี่เหรอ พ่อมาเล่นที่นี่เหรอ ป่าที่นี่ไม่เปลี่ยนไปเลยต้นไม้ยังอยู่ อากาศดีจังเลยครับ แต่เพื่อนๆสมัยเด็กกลับจากไปหมดแล้ว ทำไม ไม่ตามหาฉัน ลูกพูดอะไรนะทำไมเสียงลูก ฉันรอพวกแกตั้งนาน ทำไมถึงทิ้งฉัน แซม ตอนนี้ตาฉันหาแกแล้ว หาแล้วนะ มามาไม่นะ สอง มามาไม่ เอาหรือยัง เอาหรือยัง
มาแดงบอกว่าให้ไปเกมเหรอเล่นนะ
บอกประเด็นว่าแป๊บเดียว เอาละนะ ฉันจะหาแล้วนะ อยู่ไหนนะ จับได้แล้ว อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไม่นะ ขอร้องละ หยุดสักทีพอได้แล้ว ซ่อนอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ โอ๊ย โอ๊ย จับได้แล้ว พ่อตะโกนทำไมครับ ฮึ นี่เราฝันไปใช่ไหมเนี่ย ว่าแต่ ทำไมนายตามหาฉัน